ไม่รู้ อยู่หน้าประตู
เปิดเลย
โอเค เนี่ยพัด ห้องนี้
เฮ้ย อีเมเยอร์ มันเดินไปตรงนั้นพี่หมิวไม่ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พัดเครื่องอย่างช็อตเอ้ย
บีอย่าวิ่งไปตรงนั้นอย่าวิ่งไปตรงนั้น มันอยู่นั่น
พัด เกมเกมกูหาย
อุ้ย
เกมกูหาย กูหลุดออกจากเกม เกม
บีโดนตี
อ้าว
ทำไมเกมหายอ่ะ
เธอก็ไม่หายนะ เนี่ยเธอยืนอยู่เฉยๆ
เออ
อ้าว พี่หมิวโดน อ๋อหนึ่งจึ๊บ
<laughs> เขาลงหลุมอะพัดมาฮิวกูหน่อยเด้
โอ้ยกูต้อง กูต้องปิด stream พี่หมิวอ่ะ เพราะว่าไม่งั้น โอ้ย
แล้วลงทำไมอยู่นี่ ฮิวกูที
มันทาไหลลง ลงมา
Surprise, motherfucker.
ว้าไอ้สัตว์เดี๋ยว อันนี้ อันนี้มึง อันนี้ตั้งใจฆ่ากูปะเนี่ย